แล้ววันนี้นะครับดวงใครเฮงดวงใครปังด้วยไพ่พรหมญาณฟังทางนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่ประมาณสามชุดนะครับระหว่างชุดที่หนึ่งครับ แล้วก็ที่สองนะครับ แล้วก็ที่สามนะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับหนึ่ง สองหรือสามดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก พอเสร็จแล้วก็เลือกเปิดไพ่เลยนะครับสำหรับดวงชะตาประจำวันนี้นะครับโหคนที่เลือกไพ่ชุดที่หนึ่งนะครับเป็นยังไงบ้างครับโดยรวมก็ มีอะไรที่ปังโคตรมากพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับขอเพียงแค่คุณ ทันคนหน่อย เป็นคนดีอยู่ห้านิดนึงแล้วก็กล้าลุยต่อว่าหน่อยๆและดวงจะได้ปังแบบมากพอตัวอยู่เหมือนกันนะจ๊ะตัวเองค่ะ มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่ที่สองนะครับเปมนะครับโดยรวมก็ มีอะไรที่ drop ไปนิดนึงนะครับแต่ถ้าอยากให้ดวงด้านดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องปล่อยวางโลกรักสักนิดนึง มีระเบียบต่อเป้าหมายหน่อยแล้วก็คิดดีทำดีพูดดีนิดนึงแล้วดวงจะได้ปังพอตัวเช่นเดียวกันจ้า มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้นะครับ ของคนที่เลือกไพ่ที่สามนะครับเป็นยังไงบ้างครับโดยรวมก็ มีอะไรที่ปังแบบ โคตรสุดยอด ไปเลยนะจ๊ะขอเพียงแค่คุณ จิตใจเข้มแข็งหน่อย จิตใจโฟนนิ่งรู้จักทำตัวให้น่ารักต่อผู้ใหญ่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน่อย และดวงจะได้ปังแบบสุดยอดแบบมากกว่าสุดยอดไปเลยจ้า ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าจะตีดูชุดไพ่นะครับระหว่าง ชุดที่หนึ่ง สองหรือสามไม่ดีสุดนะครับจะขออนุญาตตีไปที่ ชุดที่สามดีสุดนะครับ เพราะว่าอัตราอัตราไพ่เปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่าไพ่ชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กดรายการโปรดกดเปย์ของขวัญและเจนนี่ครับและใครยังไม่ได้กดติดตามจากรบกวนกดติดตามช่องจะสักนิดนึงนะครับ ส่วนใครนะครับที่อยากจะเริ่มต้นนะครับที่จะดูดวงในเปรียบจารย์นะครับอาจารย์ก็ขอแนะนำนะให้ลองสั่งซื้อนะครับหนังสือที่อยู่ในตะกร้านี้มาลองอ่านดูนะครับและสินค้าชิ้นนี้ก็เป็นสินค้าถึงระดับขั้นห้าดาวไปเลยนะครับ ด้วยราคาผมอาจารย์จีรพัชน์กรหมอดูมินี่ สวัสดี